สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับผมเลียว Fat Fighting นะครับ วันนี้ก็ยังคงเป็นช่วง Fat Talk เหมือนเดิมนะครับ Fat Talk นี่ก็เป็นช่วงที่เราเอา อ่า เรื่องราวเนื้อหาสาระเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ การลดความอ้วนนะ มาพูดคุยกัน อ่า แบบสบายๆ สไตล์ชายอ้วนนะครับผม อ่า โอเค สำหรับหัวข้อในวันนี้นะครับ ก็คือว่าการลดความอ้วนเนี่ย มันต้องดูภาพรวมนะ หัวข้อวันนี้คุยสบายๆเลย เพราะเป็นเรื่องไม่ได้ลงรายละเอียดทางวิชาการอะไรมากนะ จริงๆปกติก็ไม่ค่อยลงอยู่แล้ว <laughs> อ่ะ คือเรื่องของเรื่องนะ มันก็มักจะมีคนโพสต์ถามตามกลุ่มต่างๆนะครับ ใน Facebook หรือสมัยก่อนก็จะเป็นในพันทิป เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีใครเข้าไปโพสต์เท่าไหร่แล้ว โพสต์ก็ไม่ค่อยมีคนตอบ <laughs> ตอนนี้มาเล่นกันใน Facebook กลุ่มลดความอ้วนเนี่ยเพียบเลย คำถามยอดนิยมอย่างหนึ่งก็คือว่า พี่คะ อ่า ลดความอ้วนอยู่ กินไอ้นั่นได้ไหม กินไอ้นี่ได้ไหม เช่นแบบกินเผือกได้ไหม กินมันได้ไหม หรือกิน อ่า บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป อ่า มาม่าไวไวยำยำ สารพัด บะหมี่เกาหลงเกาหลีอะไรเนี่ย กินได้ไหมครับพี่ คืองี้ จริงๆแล้วอ่ะ อ่า การลดความอ้วนนะครับ ทั้งหมดเนี่ย มันต้องดูภาพรวมนะ ภาพรวมของการโภชนาการ แล้วก็ภาพรวมของการออกกำลังกาย รวมถึงการใช้ชีวิตประจำวันของเรานะ
Wow.
อย่าไปพุ่งเป้าว่าอันใดอันหนึ่งเนี่ย มันคือปีศาจนะ หรือว่ากินไอเนี่ยผิดบาป ไม่ ไม่ ไม่ใช่ คือแม้แต่ไออาหารไร้คุณค่า <laughs> อย่างเช่นในบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ย ก็กินได้นะ กินได้ กินได้ยังไง ก็คือดูให้มัน balance นะครับ ทั้งวันสมมุติเรา เราเป็นคนที่ใช้พลังงานประมาณ พันสี่ พันห้า นะครับ อ่า บี เอ็ม อาร์ เราอยู่ พันสองร้อย อ่า เรามีกิจกรรมโน่นนี่นั่น ทั่วไปออกกำลังกายบ้างนิดหน่อย วันหนึ่งน่าจะใช้ประมาณ พันสี่ พันห้าร้อย แคลได้นะ ถ้าออกกำลังกายเยอะๆกว่านั้น มันก็ยิ่งเยอะกว่า สมมุติว่าคุณไม่มีเวลา แล้วมันรีบนะ อยากจะ คือมันหิวอ่ะ จะหาอะไรกินอิ่มท้องก่อน กินได้นะครับ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็ มันกี่แคลล่ะ คุณก็คำนวณกันเข้าไปดิ ว่า อ่ะ อ่า อันนึงประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ หรือว่า สามร้อยยี่สิบ นะ แต่ว่าเอาจริงๆนะ ไม่ต้องถึงกับนับแคลหรอก คือไอ้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ย ถ้า ถ้ามันจำเป็นเนี่ย สักมื้อเนี่ย มันก็ไม่ตาย ไม่ ไม่อ้วนขึ้นมา เพราะว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแม่งถ้วยเดียวหรอก
Okay.
แต่ว่า ถ้าคุณกินประจำ กินเยอะๆ มื้อนึงกินสามถ้วย สามซองเพราะว่าถ้วยเดียวซองเดียวแม่งไม่อิ่ม
Oh no.
อ่า อันเนี้ยไม่ได้
Wow.
วันหนึ่งแม่งแดกแม่งสามมื้อเลย อันเนี้ยไม่ได้ คือนอกจากว่าแคลอรี่ไม่ดีแล้วเนี่ย คือ สารอาหารไม่ดีด้วยนะครับ ไม่ดีต่อสุขภาพร่างกายแน่นอน
Okay.
ให้ดูภาพรวม สมมุติว่า จะกินไอ้มันต้มเผือกต้ม เฮ้ย ไม่ได้ว่ะ เพราะว่ามันมีคาร์โบไฮเดรต
Oh no.
จริงๆอ่ะ คาร์โบไฮเดรตมันก็ไม่ใช่ ไม่ใช่ปีศาจร้าย ไม่ใช่บาปนะครับ กินได้ นะ ถ้าเรากินให้เหมาะสม
Wow.
เรารู้ว่าเราควรจะกินไอ้ตัวเนี้ยเท่าไหร่ อ่า ข้าวขาวกินได้ไหม กินได้ ถ้าเรารู้ว่าเราควรจะกินข้าว ในปริมาณเท่าไหร่มันถึงจะเหมาะสม และมันยังคง อ่า ทำให้การลดความอ้วนของเราเนี่ยคืบหน้าอยู่นะครับ
Okay.
อย่างที่ว่าเมื่อกี้ยกตัวอย่างเรื่องแคลอรี่ อ่ะ พลังงานอาหารออกมาเนี่ย แต่จริงๆอ่ะ มันไม่ถึงกับต้องไปนับแคลอะไรแบบนั้นหรอก เพราะว่าถ้าเราเข้าใจนะว่า ไอ สารอาหารหลักๆอ่ะ คาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมัน ในแต่ละวันอ่ะ ของเราควรจะกินอยู่ที่เท่าไหร่ สมมุติว่า เราคำนวณ ยังไงมันต้องมีการคำนวณเพื่อให้เรารู้ตัวเองเบื้องต้นก่อนนะ ว่าเรา บี เอ็ม อาร์ อยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย นะครับ ที ดี เราออกกำลังกายอยู่บ้าง น่าจะอยู่สักประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย อ่ะ คราวเนี้ย เอาออกมาวางดูว่าวันหนึ่งอ่ะเราควรจะกินโปรตีนเท่าไหร่ พลังงานจากคาร์โบไฮเดรตเท่าไหร่ แล้วพลังงานจากไขมันเท่าไหร่ แล้วมาวาง อย่างใน Fat Fighting Daily Log ตอนปลายๆ ช่วงประมาณร้อยสัก อี พี ร้อยกว่าๆนะ ลองไปดูนะครับ ที่ผมทำอ่ะก็คือว่า อ่า ผมมาดูว่า ข้าวร้อยกรัมของผมเนี่ยคือเท่าไหร่ ปรากฏว่า อ่า ข้าวร้อยกรัมในการตักของผมก็คือหนึ่งทัพพีนะครับ แล้ววันหนึ่งอ่ะ ผมก็ลิมิตไว้ว่ามื้อหนึ่งผมกินข้าวสองทัพพีนะ อ่า สามมื้อวันหนึ่งก็หกทัพพี มันก็หกร้อยกรัมใช่ไหม แล้วผมก็ไปดู ดูแม่งแค่ครั้งเดียวว่ามันให้สารอาหารเท่าไหร่ หลังจากนั้นไม่ต้องมาจำแล้วว่าได้โปรตีนกี่กรัม กี่แคล ก็จำง่ายๆว่ากินข้าวสองทัพพีนะ แล้วทำไปเรื่อยๆ คุณก็จะรู้ปริมาณข้าวที่ พอเหมาะกับการกินของคุณเองนะครับ
Okay.
ไข่ต้องไปนับเป็นกรัมแม่งไหม ไม่ต้อง ก็รู้ง่ายๆว่าวันหนึ่งกินไข่อ่ะ อ่า มื้อละฟอง อยู่สำหรับผมนะ สมมติว่าสำหรับผม มื้อละฟอง ก็ไม่ต้องไปดูว่าไข่แม่งกี่แคล แม่งโปรตีนเท่าไหร่ แม่งอะไรเท่าไหร่ อ่ะผมก็จำง่ายๆแล้ว ข้าวสองทัพพี ไข่หนึ่งฟอง แล้วก็หมู หมูเท่าไหร่ล่ะ หมูวันหนึ่งควรจะให้ได้สักประมาณขีดหนึ่ง สมมติตัวอย่างผมเองนะ ขีดหนึ่งผมไปรู้จักหมูก่อนว่าหมูขีดหนึ่งมันก้อนเท่าไหร่วะ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ประมาณได้แล้วว่าถ้าผมไปกินข้าว น้ำตกหมู หรือหมูย่างหมูปิ้ง ไอ้ที่เขาขายเนี่ย มันพอไหม ถ้าไม่พออ่ะกินเติมเข้าไปหน่อย หรือง่ายๆถ้าเกิด จริงๆคนไม่มีเวลา มันต้องพึ่งอาหารพวกสำเร็จรูปใช่ไหม อย่างพวก คือแวะเข้าเซเว่นอ่ะ หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา มันไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ไม่อยากพูดมาก <laughs> อ่า ก็คือเนี่ยมันจะมีไอ้ไอ้อกไก่เป็นสำเร็จรูปของเขานะ รสต่างๆ ก็คำนวณง่ายๆ หรือดูง่ายๆว่ามื้อหนึ่งเรากินอกไก่อันเนี้ยชิ้นหนึ่งอยู่ ก็โอเคละง่ายๆ เอาแบบง่ายๆนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกกลับมาที่หัวข้อคือเราต้องดูภาพรวมนะ ดูภาพรวมด้วย อย่างอ๋อลืมพูดไอ้พวกผักผลไม้ของผมอ่ะคือผลไม้ก็กินนิดหน่อย ไม่ได้กินเยอะนะ ผักกินเลยนะครับ ของผมไม่ได้เอาผักไอ้นั่นไอ้นี่มาคิด เพราะว่าสำหรับผักเนี่ย ผมจะมองว่าผักอันนี้ดีต่ออะไร ผักอันนี้ดีต่อตับดีต่อไต ดีต่อตาดีต่อสุขภาพในแง่ไหนดูตรงนั้น ยังไงคุณแดกผักไม่ได้เป็นกิโลกิโลหรอกวันหนึ่ง <laughs> แต่ทำได้ก็แจ๋วนะ คงจะขี้คล่องอะ <laughs> ผมกินผักเพื่ออะไร
Wow.
เพื่อเอาวิตามินและแร่ธาตุ ซึ่งเป็นสารอาหารที่เราไม่ได้ต้องการเยอะนะครับ แต่ร่างกายต้องการ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือไฟเบอร์นะครับ เพื่อให้ว่าง่ายๆ ขี้คล่อง
Okay.
<laughs> ถ้ากินแต่เนื้อเนี่ยขี้ลำบาก อ่ะ คราวนี้กลับมาที่ว่าการกินอาหารในการลดความอ้วนต้องดูภาพรวมนะครับ ดูภาพรวมจริงๆ คุณจะกินแต่เนื้อ เพราะเขาบอกว่ากินโปรตีนไม่อ้วน แต่มึงกินโปรตีนเยอะเกินไป เยอะจนเกินความต้องการของร่างกายก็ไม่ได้นะครับ
Okay.
หรือบางคนเป็นพวก อ่า low carb high fat อ่า moderate protein นะ ก็คือโปรตีนประมาณนึงแหละ แต่ว่าไม่เอาคาร์โบไฮเดรต กิน fat แทน คุณไปกิน fat ที่มันแบบเยอะเกิน ต่อให้มันเป็น fat ที่ดีนะครับ มันก็ไม่ได้นะครับ เพราะมันก็คือเกินเหมือนกันนะครับ
Wow.
จะอะไรก็ตาม ถ้ามึงแดกเกิน ก็คือลดไม่ได้ อ้วนเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นดูให้มัน balance นะครับ ส่วนจะไปกินสูตรไหนจะ keto ไหม จะ low carb ไหม หรือว่าจะไป กินแบบพวก ไอ เอฟ ไอ เอฟ นี่จริงๆไม่เกี่ยวกับสารอาหารนะ มันเป็นเรื่องเวลาวินัย หรือจะไปกินแบบพวกคลีนนะ แล้วแต่ หรือจะเป็นแบบ อ่า พวกวีแกน แล้วแต่เลย แล้วแต่ แต่ว่าทั้งหลายทั้งปวงก็คือว่าอย่าไปดูแค่ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ มันไม่ใช่ว่าคุณไม่กินอันนี้แล้วคุณจะไม่อ้วน หรือคุณกินอันนี้แล้วคุณอ้วนแน่นอน พิซซ่ากินได้ไหม ผมก็กินนะ ตอนที่ลดลงมา ยี่สิบ กว่าโลเนี่ย ผมก็กินพิซซ่า วันไหนมีปาร์ตี้กับน้องๆที่ออฟฟิศ สั่งพิซซ่ามาผมก็กิน ไก่ทอดนะ <laughs> พูดไปเลย สักวันมาลงสปอนเซอร์ด้วย เค เอฟ ซี นะ เท็กซัส ไก่ทอดหาดใหญ่ กินได้ไหม กินนะ แต่ว่าผมรู้ว่าในวันหนึ่งเนี่ย ผมกินอันนี้เท่านี้ แล้วมื้ออื่น ผมควรกินในสัดส่วนเท่าไหร่ เอาให้มัน balance กันนะครับ อย่างแดกพิซซ่าไปแล้ว สี่ชิ้น อ่ะ มื้อที่เหลือเผาๆหน่อยนะ ยั้งๆไว้ แค่เนี้ยชีวิตแม่งก็ง่ายละ
Okay.
ทุเรียนกินได้ไหม กินได้
Wow.
กินทุเรียนมื้อนี้ไป อ่า สี่พู เอาว่าง่ายๆ เดี๋ยวภาษาบางคนงง กินทุเรียนไป สี่เม็ดนะ สี่ลูก ที่มันมีสี่เม็ดเนี่ย แคลเยอะไหม เยอะ คราวนี้ทำไง มื้ออื่นก็เบาๆหน่อย <laughs> แล้วก็ค่อยไป
Okay.
balance มัน อ่ะ เดี๋ยวพอเราเรียบร้อยกับไอ้ทุเรียนที่ยัดเข้าไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวมื้ออื่น มื้ออื่นอีกสองมื้อเบาๆ อ่ะ เดี๋ยวค่อยไปว่ากันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ กินได้ ทุเรียนจะกินแม่งทุกวันก็กินได้ อ่า พิซซ่าจะเอาให้เป็นอาหารหลักของมึงก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหา แต่ว่าเอาให้มัน balance สมมุติไม่ใช่ว่ากิน อ่า มื้ออื่นเผาๆ จะกินพิซซ่าแม่งทุกมื้อ เอาเรื่องของมึงได้ แต่ว่าเอาให้ปริมาณมันเหมาะสม พิซซ่าหนึ่งชิ้นพอไหม หนึ่งชิ้นพอไหม หนึ่งชิ้นพอไหม ถ้ามึงเป็นนินจาเต่าชอบพิซซ่าขนาดนั้น กินไปเลยครับ แต่ว่ากินให้เหมาะสมนะครับ แล้วก็ให้มันเหมาะกับการออกกำลังกาย หรือการใช้พลังงานของเราด้วย คนที่ อ่า ใช้แรงมาก ทำงานที่แบบต้องขยับตัวเยอะ ต้อง อ่า ออกแรงมากนะครับ ก็อาจจะกินพิซซ่าได้ทุกมื้อ มื้อละสองชิ้น โดยไม่อ้วน ใช่ไหม ไม่แปลกนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือทั้งหลายทั้งปวง ทั้งหมดทั้งมวล กินให้มันเหมาะสม แล้วดูภาพรวมให้เป็น ดูภาพรวมให้ออกนะครับ มันจะคลายความเครียดความกังวลของคุณไปได้เยอะเลยนะครับผม โอเค สำหรับวันนี้ก็น่าจะหมดประเด็นแล้วมั้ง อืม ก่อนจะจากกันไปนะครับ ก็เหมือนเดิมกินอะไรบ้างหรืออย่างง้นอย่างนี้ คอมเมนต์กันไว้ด้านล่างนะ ตอนนี้ ผ่านมาหลาย อี พี แล้ว ยังไม่ค่อยมีคอมเมนต์นะ ไม่เป็นไร ก็ยังพยายามชวนกันต่อไปนะครับ คอมเมนต์กันไว้ข้างล่างนะครับ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์กดไลค์กดแชร์นะครับ ไปให้เพื่อนๆ ให้คนรู้จักของเรานะครับ แล้วก็ ฝาก เพจ นะครับ เพจ Fat Fighting นะครับ ใน Facebook ตอนนี้ ยอดกำลังดีเลย จาก คาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ไลค์กว่าๆมานานแล้ว ตอนนี้ไป หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วนะครับ แล้วก็มีกลุ่มชื่อเดียวกันกลุ่ม Fat Fighting นะ อันนี้ยังไม่ค่อยมีใครคุยเท่าไหร่ <laughs> โพสต์อยู่คนเดียว ใน ในเพจมีคนมาคุยแล้วนะ มีคนคอมเมนต์แล้วนะ แล้วก็ฝาก ดับเบิลยู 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 ดอท แฟตไฟติ้ง ดอท เน็ต นะครับ บทความใหม่ๆจะลงในนั้น ตอนนี้บทความในเว็บเนี่ยนำหน้า อ่า อี พี ใน YouTube ไปเยอะแล้ว <laughs> นะครับ ลองไปอ่านกันได้นะครับ มีเนื้อหาทั้งจากของผมเองแล้วก็จากของโค้ชจิน จากพี่น้อยนะครับ นักวิ่ง โซนสองนะครับ แล้วก็น้ำหมีนะครับ น้ำหมีช่วงนี้หายไป เดี๋ยวค่อยไปถามว่าแกยัง มี อะไรคืบหน้ากับการลดความอ้วนอยู่หรือเปล่านะครับ โอเค แล้วก็สุดท้าย อ่า ฝากช่อง Fat Fighting นะครับ ช่องนี้ไว้ด้วย อ่า กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ